เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับ มีคนทำโทรศัพท์ตกนะ
น่าจะลืมไว้ไกลเลยแหละ
เฮ้ย โอเคครับ ก็นี่คือรายการ
ไม่ได้ไม่ได้เสียงอยู่แล้วแหละ
เออนั่นแหละ รายการเที่ยวกับโอ๊ต
โอเคนะครับ ก็ถ้าใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยอ๋อก่อนอื่นเลย ขอย้อนกลับไปนิดนึงพอดีผมมีอะไรจะบอกครับ
ใช่ไหมเราจะไป
เออ นี่มันคนหรือมดกันเนี่ย โอ้ ร้อนจังเลยอึดอัดชะมัด โอ้ ออกไปหาอะไรกินดีกว่า อยากได้น้ำเย็นๆสักแก้วต้องทำยังไงดี งั้นลองนี่เลยอ่ะเฮ้ย เปลี่ยนเสียงก่อน เปลี่ยนเสียงก่อน นั่นแหละครับ เย็นๆกิน โอเคครับ ก็ส่วนในคลิปนี้เนี่ย เราเนี่ยได้เลนส์ตัวใหม่มานะครับ จากน้องของผมเองนะครับ ที่ไปซื้อเลนส์มา เราก็เลยขอถ่ายรูปเก็บไว้สักนิดนึงเป็นการรีวิวเลนส์ไป พลางๆตัวนะครับ ก็ได้มาก็เปิดประเดิมกันที่ณคาเฟ่อ้อณสำเพ็งกันเลยนะครับผม ภาพนะครับที่จะได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็คลิปวิดีโอเนี่ยเราก็จะใช้กล้องน้องเขาเนี่ยถ่ายซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนนิดนึงนั่นแหละ น้องเขาก็ช่วยถ่ายครับเป็นทีมงานผมเอง นี่ก็คือเมนูที่เราสั่งมานั่นเอง
ใช่ไหมเราจะไป ใช่ไหมเราจะไป นี่คือสะพานอ๋อสะพานลอยฟ้าที่ยอดฟ้าไม่ใช่ สะพานลอยฟ้าเจ้าพระยาเดี๋ยววันนี้เราจะมาพาทุกท่านมาถ่ายรูปกัน
ถ่ายตัวเองเลยอย่าหล่นนะ
สวัสดีครับ นี่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับ เมื่อกี้ มีคนทำโทรศัพท์ตกนะ ไม่ใช่ตกดิลืมนะ
วางทิ้งเปิดเครื่องไว้เลย
น่า เออเปิดเครื่องไว้นะครับซึ่งเกิดเหตุการณ์ที่พวกเราเดินมาเจอตอนแรกก็ไม่กล้าจะหยิบใช่ไหม
ไม่กล้าหยิบ
เออไม่กล้าหยิบนะครับแต่แบบ
มันจะไปกล้าหยิบได้ยังไงล่ะ
คือกลัวจะหาว่าเป็นขโมยแล้วก็พี่เขาโทรมาพอดีนะครับ เดี๋ยวเราขอรอเจ้าของมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะส่งคืนกันนะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้เจอแล้วนะครับ ส่งเจ้าของเรียบร้อยแล้ว
เออฝากกล้อง เออ
อันนี้ถ่ายอยู่ปะ
ยังถ่ายอยู่ อยู่
การออกมาที่ทุลักทุเลมากนะครับทุกท่าน
อ่าถ่ายคลิปสักหน่อย
โอเคครับ สวัสดีครับ สำหรับใครที่เพิ่งดูจบนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาด มี หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นแหละครับ ถ้ามีแบบข้อผิดพลาดหรืออะไรอยากให้เพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์แล้วก็ แนะนำได้นะครับ แนะนำเรื่อยๆเนาะ อยากให้คอมเมนต์เพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ดูคลิปเราจนจบเนาะก็ผมจะพยายามทำคลิปให้ดีต่อไปนะครับ ส่วนคลิปแจกของนะครับ ต้องบอกว่าอยากจะขอแจ้งตรงนี้เลยนะครับว่าเร็วๆนี้แน่นอนนะครับว่าจะมาแจกของนะครับ คือคลิปเนี่ยอัดเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ ยังแต่งไม่เสร็จเพราะว่างานมันเยอะนะครับ มีงานเยอะแต่แจกแน่นอนครับ แล้วก็จะเป็นคลิปต่อไปหลังจากนี้เนี่ยแหละครับ ที่เราจะมาแจกของกันใหม่ด้วยนะครับ อาจจะลงคลิปช้าแต่ลงแน่นอนครับ แล้วก็ ฝากคอมเมนต์นะครับ ใต้ล่างนี้เลยนะครับ ฝากคอมเมนต์นะ นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับที่ ร่วมดูแล้วก็จนจบ ยันคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ